โป๊ะแตกกลางชายแดน เดินสำรวจเจอของจริง นี่มันไทย เขมรพูดไม่ออก เก็บหลักฐานคาหนังคาเขา สวัสดีครับคุณผู้ชม วันนี้เรามีเรื่องราวร้อนๆมาเล่าให้ฟังครับ เป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเมื่อบ่ายวันที่ 15 สิงหาคมที่ผ่านมานี่เองครับ ที่ชายแดนของเราที่จังหวัดสระแก้ว เรื่องมันมีอยู่ว่าทางฝั่งเพื่อนบ้านของเราเนี่ยครับ ส่งท่านผู้ว่าราชการจังหวัดบันทายมีชัย นายอุมริเตีย พาคณะต่างชาติลงพื้นที่ชายแดนเลยนะครับ ที่จุดผ่อนปรนทางการค้าบ้านตาพยาอำเภออรัญประเทศ และจุดผ่านแดนบ้านหนองจานอำเภอโคกสูงจังหวัดสระแก้ว
โอ้โห มากันถึงขนาดนั้นเลยเหรอครับ แล้วเขามาทำอะไรกันเหรอครับเนี่ย
คือเขามาพร้อมต่อการกล่าวหาครับคุณผู้ชม เขาไปให้สัมภาษณ์กับนักข่าวต่างประเทศนะครับ ว่าทหารไทยเนี่ยรังแกชาวเขมรมีการป้ายสีว่าทหารไทยเราเอาลวดหนามไปปัก รุกล้ำเข้าไปในพื้นที่ของเขาแถมยังปิดทางไม่ให้ชาวบ้านเขมรเข้าบ้านได้ทำให้ชาวบ้านเดือดร้อนหนักมากนะครับ คือฟังดูแล้วก็น่าเห็นใจนะครับ ถ้าเป็นอย่างที่เขาว่าจริง ๆ
ฟังดูแล้วก็หนักอยู่นะครับ ถ้าทหารไทยทำแบบนั้นจริงก็แย่เลยสิครับ แล้วเรื่องจริงมันเป็นยังไงกันแน่ครับ
นี่แหละครับประเด็นสำคัญ มันดันมาโป๊ะแตกตรงนี้เลยครับ คือระหว่างที่คณะของท่านผู้ว่านายอุมลิเตียกำลังเดินสำรวจพื้นที่อยู่เนี่ยนะครับเขาเดินไปเจอเข้ากับหลักเขตแดนฝั่งไทยครับคุณผู้ชม ที่น่าตกใจคือด้านหนึ่งของหลักเขตเนี่ยมันเขียนชัดเจนเลยว่าสยามครับ
สยามเลยเหรอครับ ชัดเจนขนาดนั้นเลยเหรอครับ แล้วเขาเห็นแล้วว่าไงบ้างครับเนี่ย
บรรยากาศตอนนั้นคือแบบว่าชะงักกันทั้งวงเลยครับ เจ้าหน้าที่ฝ่ายตรวจเยี่ยมคนหนึ่งเนี่ยเขาหยุดยืนดูหลักเขตก่อนเลยครับ แล้วก็หันไปถามว่านี่มันคือหลักเขตของประเทศไทยไม่ใช่เหรอคือทุกคนที่อยู่รอบวงตอนนั้นน่ะก้มลงมองหลักเขตหมดเลยครับ ส่วนทางฝั่งเขมรเนี่ยถึงกับอึกอักอึกอักเลยนะครับ หันซ้ายหันขวาก่อนที่จะตอบกลับมาเป็นภาษาอังกฤษว่า I don't know I don't know
โอ้โห I don't know เลยครับ คือตกใจจนพูดอะไรไม่ออกเลยหรือเปล่าครับ
ใช่ครับ คือมันเป็นจังหวะที่แบบว่าผู้ร่วมคณะบางคนเนี่ยถึงกับยิ้มอ่อนเลยครับ ฟังเขาแก้ตัวนะครับ และบางคนนี่รีบหยิบโทรศัพท์มือถือ ขึ้นมาอัดเก็บไว้เป็นหลักฐานทันทีเลยนะครับ คือสถานการณ์มันเหมือนกับว่าเขาเนี่ยลากตัวเองมาตบกลางสี่แยกเลยก็ว่าได้ครับ ทั้งที่ความจริงในพื้นที่ตรงนั้นเนี่ยทุกคนก็รู้อยู่แล้วว่าเป็นแดนอธิปไตยของประเทศไทยเรา ซึ่งก็มีหลักเขตบอกดินแดนชัดเจนขนาดนั้นนะครับ
ฟังแล้วก็ เข้าใจเลยครับว่าทำไมถึงเรียกว่าหน้าแตกคือมากล่าวหาเขาแท้ๆแต่พอเจอหลักฐานคาตาตัวเองก็ไปไม่เป็นเลยแบบนี้
ใช่ครับคุณผู้ชมพอคลิปนี้ถูกเผยแพร่ออกไปนะครับชาวเน็ตของเราก็อดแซวไม่ได้เลยครับบอกว่าทำตัวเองขายหน้าอีกแล้วนะเขมรคอมเมนต์ก็หลากหลายมากๆเลยครับอย่างมีคอมเมนต์หนึ่งบอกว่าดูจากสีหน้าเจ้าหน้าที่แล้วเนี่ยแสดงให้เห็นชัดเจนเลยว่าเขมรโกหกเรา คือดูจากสีหน้าก็รู้แล้วว่ามันไม่ใช่เรื่องจริงอะไรแบบนั้นนะครับ
เห็นภาพเลยครับ บางทีภาษากายมันก็ฟ้องได้ชัดเจนกว่าคำพูดจริง ๆ นะครับ
แล้วก็มีอีกคอมเมนต์หนึ่งครับที่บอกว่าเก็บวิดีโอชุดนี้ไว้ให้ประชาคมนานาชาติดูเลยนะแจกให้ทุกประเทศทุกสำนักงานแล้วเราเนี่ยก็ย้ายไปล้อมตรงนั้นด้วย ดูซิว่าเขมรจะชวนรบไหม ถ้ารบก็แหละคือโอกาสที่รอมานาน โอกาสอันชอบธรรมอันนี้ก็เป็นเสียงสะท้อนจากบางกลุ่มนะครับที่มองว่าหลักฐานชัดเจนขนาดนี้ ก็ควรที่จะใช้เป็นโอกาสในการยืนยันสิทธิ์ของเรา
ก็น่าคิดนะครับ ถ้าหลักฐานมันชัดขนาดนี้แล้วยังไม่ยอมรับกันอีก มันก็คงต้องมีวิธีที่เด็ดขาดกว่านี้หรือเปล่าครับ
แล้วก็มีอีกคอมเมนต์หนึ่งนะครับที่บอกว่าสมแล้วแหละที่เป็นฐานของแก๊งคอลเซ็นเตอร์ไม่เคยทำให้ผิดหวังจริง อันนี้ก็เป็นคอมเมนต์ที่ออกแนวเสียดสีหน่อยๆนะครับผูกโยงไปกับเรื่องอื่นๆ ที่เคยเป็นประเด็น
มันก็สะท้อนให้เห็นว่าภาพลักษณ์บางอย่างมันก็ติดไปกับประเทศนั้นๆ ด้วยเหมือนกันนะครับ
ใช่ครับคุณผู้ชม แล้วก็มีคอมเมนต์ส่งท้ายจากชาวเน็ตคนหนึ่งที่น่าสนใจ เขาบอกว่าคนฉลาดเขมรแดงได้สิ้นชีพไปหมดแล้วค่ะ เหลือแต่คนแบบนี้ไว้บนแผ่นดินเขมรเท่านั้น อันนี้ก็เป็นมุมมองที่ค่อนข้างแรงนะครับ แต่ก็แสดงให้เห็นถึงความรู้สึกผิดหวังหรือเบื่อหน่ายกับพฤติกรรมบางอย่างที่เกิดขึ้น
ฟังแล้วก็เศร้านะคะ การที่คนในประเทศตัวเองยังมองกันแบบนี้มันก็น่าเป็นห่วงอยู่เหมือนกันนะครับ
ใช่ครับคุณผู้ชม สรุปแล้วเนี่ยเรื่องนี้มันเป็นเรื่องที่หลักฐานมันอยู่ตรงหน้าเลยนะครับ คือคำว่าสยามเนี่ยมันชัดเจนขนาดนั้น แล้วต่างชาติเองเขาก็เห็นกับตาตัวเองนะครับว่ามันเกิดอะไรขึ้น คือจากมุมมองของคนกลางที่ไม่ได้มีส่วนได้ส่วนเสียเนี่ยเขาก็ต้องเห็นว่าความจริงมันเป็นยังไงนะครับ
ก็คงเป็นบทเรียนให้หลายฝ่ายนะครับว่าการจะกล่าวหากันเนี่ยควรจะมีข้อมูลที่ถูกต้องและเป็นจริง ยิ่งเป็นเรื่องละเอียดอ่อนแบบพรมแดนด้วยแล้วเนี่ย
ใช่เลยครับ แล้วสิ่งที่เหลืออยู่ตอนนี้เนี่ยก็คืออยู่ที่ว่าทางรัฐบาลของเราเนี่ยจะเดินเกมต่อไปยังไงนะครับ เราก็ต้องจับตาดูสถานการณ์นี้กันต่อไปครับ ว่าหลังจากที่หลักฐานมันชัดเจนขนาดนี้แล้วเนี่ยท่าทีของทั้งสองฝ่ายจะออกมาเป็นแบบไหน แล้วเรื่องนี้จะจบลงที่ตรงไหนนะครับ ก็เป็นเรื่องที่ต้องติดตามกันต่อไปครับ
ครับผมเป็นเรื่องที่น่าติดตามจริงๆครับ
สำหรับวันนี้เรื่องราวของเราก็ประมาณนี้ครับคุณผู้ชมชอบเนื้อหาแบบนี้ อยากติดตามข่าวสารที่น่าสนใจแบบนี้อีก ก็ฝากกดไลค์กดติดตามช่องของเราไว้ด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดข่าวสารต่อไป เราสองคนทันและมินสวัสดี